นี่
นั้นเขาซื้อ
มื้อดึกวันนี้ครับ
ไม่ได้ละ
กินเหมือนไอ้บ่าวเท้ามันกินนะกับไอ้อีทโปงลางเห็นมันกินในยูทูบแล้วมันอยากกินกับมัน
เด้งกลับไป 986อะ
วันนี้พี่นัทแกเลย
ลงมา 98
สนองให้จานหนึ่ง
ได้อยู่981ครับ
แต่ไม่เคยกินตั้งแต่เกิดไม่เคยกิน ครั้งแรกไม่เคยกินซอยจุ
แต่ก่อนมันก็เล่นอย่างนี้นะ
ไม่เคยกินดิบ
ซื้อ98 สมมติตอนนี้มันซื้อ9851ใช่ป่ะ
ขอลองเลยนะ
989 แล้วหลุดแล้ว
เป็นไงวะนี่
ฮะ986 เอง
เขาบอกว่ามันต้อง ห่อใช่ไหมพี่
เดี๋ยวพี่ซื้อกดซื้อที่ 98เลยนะ
ใช่ครับไม่ต้องห่อ
เอ้ย984ลงมาแล้ว
ต้องห่อเนี่ย
ซื้อ
เนี่ยต่างประเทศแต่ว่า
แล้วก็
อันนี้มีอันนี้น้ำจิ้ม
ถอยอะดิ อ้าว
ฮะ
ทีเด็ดแหละบอกเลย
น้ำจิ้มไม่ขมอันนี้น้ำจิ้มขม
อันนี้ขมอ่ะ
983อ่ะ
ลองเลยนะ
ถึงเวลาที่วันได้ซื้อแล้วแหละพี่ต่อมา
จิ้มขมเนี่ยกินเป็นอยู่แล้ว แต่ที่ไม่เคยกินคือไอ้ดิบที่ไม่เคยกิน
983 เข้าไหม
มันไม่มีกลิ่นเลยนะ
นะ
เรียบร้อยเข้าแล้ว
ใช่ไม่มีกลิ่นอะไรเลย ผมกินเมื่อกี้
983
เขาบอกมันต้องมีนี่นะ
โนยมันลงมาแล้ว
ใช่บักพริกบักพริก
ดูในคลิปยูทูบเบอร์มันชอบกินกัน
บักพริกบักพริก
มันต้องมีแบบพริกไหมวะพี่
980 982
รอ
ใกล้เกิดขึ้นมา 985แล้ว
กระเทียมไงนี่
มีกระเทียมพริก นะครับ
กดเทรดไปเลย
ซอยจุครับ
เปิด
อือหืออือหือ
988แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอากดออกพี่กดออกก่อน
ไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่กดให้มันอัปเดตของพี่มันไม่ค่อยอัปเดต
อือหือ อืม
อ๋อ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
นุ่มดีนะ
982โอ้มอดเข้ายัง
เหมือนกิน
ยัง
ซาซิมิที่เป็น
โอ้โห
ไอปลาทูน่า
วัดดูไงมันวิ่ง
อ่าใช่
คล้ายๆนะ
มันวิ่งเหมือน
980แล้วเนี่ยลงแล้วเนี่ย
คล้ายๆเพราะมันไม่มีกลิ่น
จะลงไง วัดดูแนวทางเห็นไหมมันต่างประเทศมันวิ่งขยับขยับตลอดและแนวโน้มมันลงไง
ไม่น่าเขาชอบกินกัน ก็ได้อยู่นะขอสักคำนะ
มอสเป็นคนที่ตัดสินใจแบบไม่ชัวร์ไม่อยากเข้า แล้วบางทีก็หลับหูหลับตาเข้าไปดอย
ขอลองสักคำ
ครับติดใจครับ
อ๋อมีแนวต้านอยู่เท่านี้
นี่ต้องตอนใหญ่ๆนะพี่นี่นะ
980 แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
98ถ้วนด้วย
ผู้เบาเท่าเจอผู้เบา
ผู้บ่าวห้อย
เข้ามา
ผู้บ่าวห้อย
เฮ้ย
เรื่องเงาเองอะ
ตายแน่อันนี้
เรื่องเงา
เดี๋ยวเอาทาง
เด้งแล้ว
กดขายครับวะ
ขอลอง
อีกสักคำครับนี่มาเลยครับจัดไปครับ
เด้งไปนิดนึงนะ ลงแล้ว
นี่
ถ้าเหมือนมอสเหมือนในใจว่ามี
อืม อืม
ราคาที่มอสอยาก
โอเคนะ
อืม
ครั้งแรกถือว่า
ซื้อไว้อะ
อืมอืม
โอเคเลยผมว่า
อืมได้ครับ
มันก็จะลังเล
ไม่ข่าว
แล้วก็มีผัก
เด้งกลับมาแล้ว
แก้มหน่อย โอเคเลยครับ
ถึงทุนยัง
ได้เดี๋ยวครับ
ถึงที่เคย
985แล้วซื้อที่983เอง
เจอกัน